นี่ก็คือภาพล่าสุดนะทุกคน วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติล้วนๆเลยนะครับ คนไทยมีน้อยมากนะครับ เพราะว่าไม่ตรงวันหยุดนะครับ ใครอยากเคลมก็เคลมได้นะครับ วันนี้เรามีหลักฐานนะครับ ว่าของเราของจริงนะครับ นี่คือวันธรรมดานะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติมาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับทุกคน นี่คือภาพล่าสุด มีทั้งฝรั่งและก็นักท่องเที่ยวชาวเอเชียนะทุกคน เยอะมากนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะทุกคน วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปากทางเข้าวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นี่คือภาพล่าสุดนะครับโอ้เห็นแล้วก็ดีใจนะทุกคน ชาวต่างชาติมาไม่ได้ขาดสายนะครับ นี่ก็คือเข้ามาด้านในแล้วนะทุกคน นี่ก็คือความภูมิใจของเรานะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับ โอ้ มาทีไรก็นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ดูเอาเองนะทุกคนมองไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ผมมาวันธรรมดานะ ก็จะไม่ค่อยมีคนไทยนะครับ คนไทยจะน้อยนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นต่างชาติล้วนๆเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ เพราะว่าวันนี้ผมมาตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนี่คือนักท่องเที่ยวที่มาเป็นทัวร์เป็นหมู่คณะเลยนะครับ เยอะมากนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือว่าวัดพระแก้วนะครับ ไม่เคยว่างเว้นนะครับ จากนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ทุกคน ดูดูตรงแค่รองเท้านะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ให้คนที่ชอบเคลมเรานะครับ ได้เห็นนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับ
ที่ไปเชียงใหม่
นี่คือภาพล่าสุดนะครับ ด้านในก็เป็นองค์พระแก้วมรกตนะครับ ยิ่งเคลมก็ยิ่งมาเยอะนะครับทุกคน วันนี้มาวันธรรมดาเลยนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดก็จะมีคนไทยมาด้วยนะครับ ก็จะเยอะกว่านี้ วันนี้เป็นต่างชาติล้วนๆนะครับ ผมเลือกที่จะมา ไม่ให้ตรงกับวันหยุดนะครับ มาพิสูจน์ให้ คนที่ชอบเคลมนะครับ ว่า เมืองไทยเราของจริงนะครับ ถ้าตรงวัน เสาร์วันอาทิตย์วันหยุดเยอะกว่านี้นะครับ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ อันนี้จะต่างชาติเยอะนะครับ
哦，泰国字母有四四个字母，哦，拼进去的。你看有个神，哦，远远看像那个泰国那个佛啊，佛牌那个蝴蝶王，哦，用好关于对啊对啊。
นี่ก็คือความสวยงามของวัดพระแก้วของเรานะครับ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกมาจากทุกมุมโลกเลยนะครับ ดูทุกคนเยอะมาก
宫殿在旁边，各位最重要的参观的规矩很简单，不要乱摸东西，隔起来对不对？不要摸里面的东西，不要乱拍。
光绪十八年，三国是在这里室内供奉了两百四十二年了。所以说呢，以前的话是专门给皇室皇家人烧香拜佛的地方。后来呢嘛，就是。
ทางออกนะครับไป พระบรมมหาราชวังนะครับ นี่ก็คือความสวยงามของ พระมหาราชวังของเรานะครับ และก็ วัดพระแก้วนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ มาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ ในฐานะที่เราคนไทยนะครับ ก็ต้องดูแลและก็ แนะนำนักท่องเที่ยวนะครับ ดูแลความปลอดภัยนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้กลับมา เยือนประเทศไทยเรา บ่อยๆนะครับ เพราะที่นี่คือประเทศไทยนะครับ ขอให้นักท่องเที่ยวเที่ยวอย่างมีความสุขครับ